สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางเอามาฝาก FC ซึ่งจะเป็นเลขของป้าม่วงนะคะ ให้เป็นของขวัญ สิ้นปีนะคะ แล้วก็จะเป็นเลขแอตตี จะเป็นเลขจากญาติในกองนะคะที่ส่งมาให้ แล้วก็จะมีแนวทางที่แบบ เขาบอกว่าอะไรนะ ถ้าหาก42 ตอนนี้42 มันดังมาก แล้วมันจะเพี้ยน ถ้าเลขตัวเพี้ยนนะคะ จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน บอกเลยนะคะ ไม่ได้แสดงละครนะคะ หนาวมากนะคะ วันนี้อยู่ๆแบบอากาศแบบมันเย็นมาก แล้วแบบมือเนี่ยแข็งมากเลยนะคะ แล้วมันเย็นแบบสุดๆนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ FC ท่านไหนนะที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะ แล้วก็มี ผลิตภัณฑ์นะคะ มาฝากสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ก็มาแนะนำนะคะ อันนี้จะเป็นมะขามนะ สุกสีทองนะคะ1แพ็คนะ500 กรัมนะคะ ก็คือครึ่งกิโลนะคะ100 บาท บอกตรงๆนะคะที่อื่นนะแพ็คละ150เลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีทองแกะเปลือกนะคะ แต่เม็ดยังมีอยู่ ซึ่งที่อื่นน่ะ เขาจะแบบ ขาย120ถึง150 บาทนะคะ ของจ๋า ขายแพ็คละ100 บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นสีทองนะคะ แล้วก็ จะมีมะขามกวนนะคะ มะขามกวนกระปุกละ299 บาทนะ1กิโลนะคะ ส่งฟรีอันนี้นะคะ หอมมากเลย แบบกลิ่นแบบโอ้ยแบบ ได้กลิ่นอ่ะแล้วแบบน้ำลายแตกเลยนะคะ อันนี้นะคะมะขามกวนมะพร้าวอ่อนนะคะ กระปุกละ1กิโล299 บาท ท่านไหนที่รับนะคะให้รีบทักมานะคะ หมดแล้วก็ต้องรอหลังปีใหม่นะคะ ต้องรอหลังปีใหม่เลย เพราะว่า จ๋าต้องไปทำธุระนะคะที่อยุธยานะคะ ก็ใช้เวลา2วันนะคะ แต่ว่า ทักทายเข้ามาก่อนวันที่29นะคะ29เนาะถ้าหลังปีใหม่จะเริ่มจัดส่งในวันที่2นะคะในวันที่2ใครที่อยากได้เอาไปเป็นของฝากแนะนำเลยนะคะมะขามสุกสีทองแกะเปลือกแล้วก็มะขามกวนนะคะอันนี้แนะนำเป็นของฝากได้เลย แช่อิ่มนะคะแช่อิ่มตอนนี้ว่างอยู่5กิโลนะคะแช่อิ่มว่าง5กิโลนะ5กิโลสุดท้ายหลังปีใหม่คงจะไม่ได้ทำแล้วนะคะเพราะว่ามะขามมันเริ่มสุกแล้ว แล้วก็แต่ก็ต้องดูมะขามก่อนถ้า FC เรียกร้องมาอะไรอย่างเงี้ยจ๋าก็อาจจะ แช่แต่ว่าต้องดูมะขามด้วยนะคะ มาดูแนวทางนะคะสำหรับแนวทางแรกนะคะจะเป็นเลขของป้าม่วงนะคะเลขของป้าม่วงนะคะให้เป็น ฝากมาให้อ่ะก่อนปีใหม่เนาะจะมีหางเดียวนะคะนั่นก็คือ931 2ตัว31นะคะแล้วก็เลขแอตตีเลขแอตตีจะเป็นชุด2ตัว5ชุดนะคะก็งวดที่แล้วเข้านะคะงวดที่แล้วเข้า14เนาะก็จะมี10 90มี58มี78แล้วก็มี25อันนี้จะเป็นชุดของแอตตีแอตตีจะเป็นตัวแทนของปลาม่วงนะคะ ส่วนเลขของปลาม่วงจะเป็น931แล้วก็31ต่อมา สำหรับแนวทางต่อมานะคะงวดนี้นะบอกไว้นะคะว่าระวังนะคะงวดนี้42มันดังมากเลยนะคะระวังมันจะเพี้ยน42อันแน่ๆแต่เรามีให้ท่านเลือกซื้อนะคะก็คือดูเลยนะคะ42นะคะจะเป็นบวกกับลบนะคะจะเป็นลบกับบวกนะ บวก11ลบ11นะคะจะได้31กับ53บนล่างเด้อนะคะก็ให้ดูไว้นะคะถ้าหากว่าเพราะว่าตอนนี้42 24ดังมากนะคะดังมากเลย ก็เป็นเลขเกี่ยวกับเรือนะคะที่ เป็นข่าวใหญ่ล่าสุดแหละนะคะ อ่ะมาดูนะคะ สำหรับขอให้ออกรางวัลที่1รวยยกเว็บกันไปเลยนะคะใครที่ดูคลิปนี้นะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้ถูกหวยนะคะดูคลิปนี้เอาตัวเลขไหนไปซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกนะคะ อ่ะมาดู ขอให้นะคะออกรางวัลที่1รวยยกเว็บไปเลยงวดวันที่30ธันวาให้8 0 4 0 8 4อย่าลืมนะคะ814นะคะ814งวดที่แล้ว814งวดที่แล้วนะคะงวดนี้804กับ084 2ตัวจะมี04มี81ขออภัยค่ะมี04มี84แล้วก็73มันอะไรอะ จิตใจมันไปไหนเราไม่รู้นะคะอาจจะมี04 84แล้วก็73นะ หางเดียวเลย8 0 4 0 8 4 0 8 4นี่เป็นคู่โต๊ดนะคะ ต่อมา ญาติในกองฉลากให้แนวทางมางวดนี้วันที่30เดือน12นะคะ งวดนี้จะมี0แน่นอนนะคะบอกไว้นะคะญาติในกองให้มาจะมี02ให้ลุ้นนะคะ06 07 08แล้วก็09มี5ชุดซึ่งนะคะใน5ชุดนี้ ดูนะคะ5ชุดนี้ คุณต้อมมาแล้ว ให้คุณต้อมทำงานกลางนานะคะซึ่งใน5ชุดนี้นะคะจะมี09นะคะที่ชนกับเลขของแอตตี ลมพัด ก็ดูนะคะ อันนี้นะคะจะ มีอยู่5ชุดนะคะถ้าหากว่ามี0ส่วน09นี้นะคะจะไปชนกับเลขแอตตี ที่เป็นของฝากนะคะจะเป็นแนวทางฝากจากป้าม่วงด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับ FC ท่านไหนนะคะที่มองหาของฝากปีใหม่นะคะแล้วคราวนี้ก็อยากได้ของฝากแบบราคาเบาๆนะคะอันนี้นะคะจะเป็นสีทองแบบแกะเปลือกนะคะแพ็คละ100บาทนะคะ6แพ็คส่งฟรีนะคะ6แพ็คส่งฟรี พูดถึงรสชาตินะคะจะหวานนะจะหวานมากเพราะว่ายายที่บ้านก็กินประจำแล้วก็มะขามกวนนะคะมะขามกวนเนี้ยกระปุกละนะคะกระปุกละ1กิโล299 บาทนะคะสุดท้ายนี้นะคะจ๋าขอขอบคุณ FC ทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ